และบวกคูณเก้าไปอีกสามพันแปดแล้วเหมือนใบไม้จะได้ไหม ใบไม้จะได้หรือไม่ใบไม้มาไหมมาแล้วครับผมแล้วคูณอุ้ยคูณเจ็ดสิบสองกว่าแสนฮะ ฮะเดี๋ยว เฮ้ยคูณเยอะไปเปล่า อ่าแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันเกม ดินน้ำลมไฟนะผมวันนี้เรามาที่แบบว่าเช้าตู่เลยเดี๋ยวเราไปดูตารางงานแจกกันนิดนึง นะครับผมตารางงานแจกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา เป็นไงประมาณนี้ประมาณนี้นะ scatter สี่ตัวมีซื้อ feature นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม มาทุนที่ห้าร้อยขอเป็นห้าสิบนะครับผมไปครับผม ไปครับผม ไปครับผมไหลกันไปอู่แล้วขึ้นคูณแล้วด้วยแล้วคูณหกไปเองเข้าไปเก้าร้อยหกสิบแล้วขึ้นคูณแล้วมีตัวไฟมาคูณสิบสองแล้วสองพันเจ็ด อือหือ หวานเลยอย่างเงี้ยมาแบบหวานหวานหน่อยหวาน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 หน่อยขึ้นไปดีเรารับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ เออเดี๋ยวเห็นมีเกมก๊อปเกมใหม่ด้วยนี่เออเดี๋ยวผมว่าผมจะจัดอยู่นะ เดี๋ยวจะจัดพร้อมกับสูตรเลยนะครับผมเดี๋ยวมีสูตรให้ครับผมแล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่สี่พันนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะจัดกับพร้อมกับสูตรเลย นะครับผม เดี๋ยวจัดพร้อมสูตรให้เลย โอ้ยแล้วมาแล้วมาสี่ตัว คูณสามโอ้โห นึกว่าจะไหลให้ต่อไงเออ ไปครับผมขยับเบ็ดเลย เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ย เอาดิเฮ้ยสองสองพันสองร้อย เออ แล้วคู่สิบสองเข้าไป หูยหมื่นหมื่นเลยวะขึ้นหมื่นเลยเหรอวะคูณเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คูณเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไปเล่นไป ขอหลักแสนพอเลย มาดิ วายเบยสเกตตรง scatter ไม่ต้องเข้า กูจัดแตกนอกแล้วสี่พันสี่ และบวกคูณเก้าไปอีกสามพันแปดแล้วเหมือนใบไม้จะได้ไหม ใบไม้จะได้หรือไม่ใบไม้มาไหมมาแล้วครับผมแล้วคูณอุ้ยคูณเจ็ดสิบสองกว่าแสนฮะ ฮะเดี๋ยว เฮ้ยคูณเยอะไปเปล่า โย่คำดาวโบ คูณเยอะไปเปล่าวะ คูณเยอะจัด เห็นปะ คูณเท่าไหร่เมื่อกี้เจ็ดสองปะ หรือไม่ทันได้มองเลยอะคูณเยอะเกิน โอ้โห แสนบอกว่าจะแตกแสนก็ให้แสนเลย ขออนุญาตขออนุญาต ขอขอขออนุญาตโดนสักหน่อยขออนุญาตโดนสักหน่อยมา ขออนุญาตโดนข้างในสักหน่อยเป็นยังไง มาครับผมเราขอไปแบบเทอร์โบเลย ขออนุญาตโดนสักหน่อยสิบสองทีครับผม ปัดคูณให้ไปคูณสองทั้งนั้นไปครับผม มาแล้วสองทีสามที สี่ทีสี่ทีมาครับคูณแปดโอ้เบาจัด โอเค ยังไม่มา หกเจ็ด แปด เก้าอืมเบาอยู่อ่ะ อืมยังเบาอยู่ ยังไม่ขึ้นพันเลยอ่ะ สิบสิบเอ็ด ไฟมาไป เออขอให้มันคุ้มทุนหน่อยแค่นั้นแหละ เออขอให้มันคืนหน่อยขอให้มันคืนกลับมาหน่อยไอ้เจ็ดพันที่เสียไปแล้วคูณหกสิบคูณหกสิบ แล้วคูณหกสิบต้องตัวจ่ายเยอะนะเมื่อกี้เดี๋ยวมันคูณเยอะจังวะ แล้วมันคูณเยอะด้วยนะแล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมจะแค่เกือบสองแสนมาฟักโต๊ด วู้ฮู้